โคตรรู้เลย นั่งลง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใส่สร้อยก่อน ใส่สร้อยก่อนนะ เอาใส่สร้อยก่อนนั่งลง นั่งลง อืม โอ้ย พร้อม พร้อมยัง ไหนสร้อย สร้อยอยู่ไหนสร้อยสร้อยอยู่ไหน ไหนสร้อยสร้อย มาหาสร้อยก่อน ไหนสร้อย ไหนสร้อย เดี๋ยวก็มาตามอีกเดี๋ยวก็มาตามอีก ไหนอะสร้อยอะ สร้อยน่ะอยู่ไหน ก็อยู่กับมาม่าไงมาม่าไง ไป จะเรียกจะเร่งทำไม เร่งทำไม ไป อ่ะ เดี๋ยวดิใส่ให้มันถูกห่วงด้วย นั่งลงก่อน เอ้ยเนาะ ไปยังพร้อมนั่งลง พร้อมนั่งลงก่อน พร้อมนั่งลง อ่ะไม่พร้อมเหรอ อ่ะพร้อมไหมอ่ะพร้อมนั่งลงก่อน ลี ลี นั่งลงก่อนเร็วจะนั่งไหม จะนั่งไหมเนาะโอ้นั่งเว้ยอ่ะสองมือ สองมือเลยเร็วสองมือให้ไหมเนี่ย ให้สองมือเร็ว อืมพร้อมแล้วแต่ไม่ให้ เร็ว